กลับเข้าสู่ The Fighter World Boxing นะครับมาต้องบอกว่ามวยมันทุกคู่จริงๆนะครับ3คู่ผ่านไปแล้วเรียบร้อย ที่นี่คือ The Fighter World Boxing ทาง Workpoint กฎหมายเลข 23 ครับถ่ายทอดสดจาก Spaceplus Bangkok RCA นะครับมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการครับพิกัด 61 กิโลกรัมกำหนดการชกทั้งหมด 6 ยกด้วยกันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงิน อภิสิทธิ์บุญตั้ง
The Fighter World Boxing
แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับแต่ไม่มีใครอยากพบกับความพ่ายแพ้รวมถึงนักชกมุมน้ำเงินครับจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่า อภิสิทธิ์บุญตั้ง นักชกวัย 19 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรมาดูนักชกที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของ TL Boxing Promotion ประสบการณ์เหนือกว่าอย่างชัดเจนครับอายุ 25 ปีขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดงอานนท์ ยูบรัง
The Fighter World Boxing.
อีกหนึ่งผลงานของทีมมวยซุ่ม การันตีโดยเอกรวีมวยไทยยิม นี่ครับ อดีตนักชกทีมชาติไทย วันนี้ครับกับสังเวียนอาชีพครับอานนท์ อยู่ปราง และช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ครับ
กลับมาชมมวยคู่สุดท้ายของรายการใน รายการ The Fighter World Boxing นะครับในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับ คู่นี้นี่ก็เป็นการชกอุ่นเครื่องในพิกัด 60 กิโลกรัมครับอานนท์อยู่ปรางในมุมแดงครับอายุ 25 ปีครับสถิติการชกในชนะ 10 แพ้ 4 ขณะที่มุมน้ำเงินนี้เป็นนักชกดาวรุ่งวัย 19 ปีนะครับอภิสิทธิ์บุญตั้งนะครับ สถิติการชกนี้ยังไม่มีครับเป็นการเปิดโปร ไฟแรกนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนของอภิสิทธิ์บุญตั้งมานะครับวิทยาลัยน่านม.ราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับ ดร.สุภาวินีสัตยพรนะครับท่านอธิการบดี ก็เป็นนักมวยนักเรียนนะครับยังเรียนอยู่เลยนะครับสำหรับทางอภิสิทธิ์บุญตั้งครับ ขณะที่อานนท์อยู่ปรางนี่แฟนๆ TL Boxing Promotion น่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูเป็นอย่างดีครับ ใน Fighter ซีซั่นแรกนะครับ แต่ว่ารูปร่างช่วงชกของอภิสิทธิ์นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสูงยาวกว่า พยายามจะ อานนท์นี่ก็แหมช่วงหลังก็ไปชก ต่างประเทศอยู่หลายครั้งครับครั้งนี้นี่กลับมา พิสูจน์ฝีมือตัวเองครั้งครับถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีนี่เสี่ยเองก็พร้อมที่จะปั้นต่อนะครับ เคยโชว์ฟอร์มเอาชนะอำนาจรื่นเริงมาแล้วนะครับทาง อานนท์ อยู่ปรางครับเอาชนะอำนาจอดีตแชมป์โลก112 ปอนด์ IBF มาแล้ว พยายามชิงจังหวะแยบครับโอ้โหแต่ว่าช่วงชกของอภิสิทธิ์นี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เดินกดดันต่อครับ ดักจิ้มลำตัวสวยครับ
ดูครับแม่คู่นี้นี่น่าจะเข้มข้นกว่าครับดูครับ ลุยตั้งแต่ยกแรกเลยครับ อานนท์ อยู่ปราง ก็มาจากแชมป์ The Fighter ครับพี่ป๋องล่าฝันบัลลังก์โลก
ใช่ครับช่วงซีซั่นแรกเนี่ยถือว่าเป็นมวยสร้างของ TL Boxing Promotion ในยุคแรกๆเลยนะครับ ขณะที่อภิสิทธิ์นี่มวยนักเรียนนะครับลูกศิษย์ของกระมวลศักดิ์โพธิ์สุวรรณอีกคนหนึ่ง
ตอนที่เขาก้าวขึ้นมา turn pro ชกมวยสากลอาชีพครับกับฐานะแชมป์มวยรอบนี่ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งที่แฟนมวยชาวไทยให้ความสนใจมากครับ
ครับผม
แต่พอปรับมาเจอในรูปแบบมวยอาชีพมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับจากสมัครเล่นครับ
ครับ
ตอนนี้ถือว่ายกระดับพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องครับสำหรับอานนท์ อยู่ปราง
พยายามจะโอ้โหชุดนี้สวยครับ กระดูกมวยนี่เหนือกว่าแน่ครับ แต่ว่านักชกจากโรงเรียนกีฬาอย่างอภิสิทธิ์นี่ก็พยายามจะฝีมือพยายามจะพิสูจน์ตัวเองครับ มาเทิร์นโปรชกอาชีพไฟแรก
แพ้ชนะไม่รู้แหละครับสำหรับอภิสิทธิ์ไฟนี้ถ้าโชว์ฟอร์มดีนี่มีโอกาสครับมีโอกาสเข้าตาโปรโมเตอร์เอียงครับ
ครับ
สิ่งที่ทำให้มวยคู่นี้น่าสนใจนั่นคือการที่อภิสิทธิ์เขามาแล้วไม่กลัวครับ
ครับ
อานนท์เดินขู่ออกหมัดแรงๆแต่ว่าดูอภิสิทธิ์ครับตั้งหลักตั้งลำคอยโต้คอยสวนคอยบวกเนี่ยครับ
ถือว่าแหมเป็นนักมวยดาวรุ่งที่น่าจับตาครับหมดยกแรกครับพักสักครู่
มาโนแชมพูและครีมนวด มีจำหน่ายที่ CJ Shopee Lazada
ครับมาชมกันต่อครับในยกที่2ครับการชกอุ่นเครื่องของอานนท์ อยู่ปรางกับอภิสิทธิ์บุญตั้งครับในพิกัด61กิโลกรัมครับกำหนด6ยก
ยกที่2ยกนี้อภิสิทธิ์เปิดเกมมาลุยก่อนเลยครับขอบคุณครับ CL อะไหล่ยนต์โดยคุณอดิศรสันสนียสุนทรครับขอบคุณบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดขอบคุณยาบำรุงร่างกายตราเสือ11ตัวครับโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับขอบคุณสมเกาหลีตังกุจับตาแปงสีฟันคู่โดยคุณพิชัยกิติที่ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ตาใบห่อโดยคุณอิสราอัครประชามโนบวิสกินเดียวบริษัทแหลมทองการแพทย์ครับลิตเติ้ลเบลผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่ายพานเงินพานทองครับเจอุ้มพี่ต๋องชวนเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับก็ต้องขอบคุณครับร้านอาหารครับ ร้านอาหารของเจอุ้มโกตองที่จังหวัดเชียงรายครับเป็นร้านซุกี้ทะเลเดือดที่ ราคาเริ่มต้นที่10 บาทเท่านั้นครับพี่ป๋อง
<chuckles> ครับผม ราคาย่อม <coughs> ราคาย่อมเยาวมากครับ ครับมาชมกันต่อครับยกนี้แม่ดูว่าอานนท์จะพยายามจะเร่งเกมแล้วนะครับ เดินกดดันอภิสิทธิ์ตั้งแต่ช่วงต้นยกเลยทีเดียวแต่ว่าอภิสิทธิ์ก็ยังโต้อยู่นะครับยังไม่กลัว จังหวะออกหมัดของอานนท์นี่ถือว่าทำได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ อภิสิทธิ์พยายามจะดักฮุกขวาสวนแต่ว่าก็ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่
การที่อภิสิทธิ์มีลูกตอบโต้นี่แหละครับ เหน็บแรงๆแล้วก็บวกเน้นๆครับทำให้อานนท์ครับเดินเกมรุกได้ไม่ 100% ครับเพราะว่าต้องระมัดระวังตัวด้วย
ครับโอ้โหพยายามจะไล่เข้าเชือก แต่ว่าก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ กระแทกซ้ายไปครับ กระแทกซ้ายแล้วดึงหลบครับ ชิงจังหวะแยบให้ดีๆครับอานนท์แหม่แต่ว่าอภิสิทธิ์เองก็มีซ้ายสวนมาเหมือนกันครับ ตัดลำตัวคืนครับ
ใกล้ๆครับ อานนท์เองก็ปรับแผนปรับเกมบนเวทีตามสถานการณ์แหละครับจังหวะรุก เดินรุกเข้าไปแต่ว่าจังหวะรุกถ้าทำไม่ได้ก็ต้องปรับมาเป็นรับครับ
โอ้โหแต่ว่า <chuckles> แหม่อภิสิทธิ์นี่ถือว่าสวนได้สวยครับ จังหวะเข้าทำของอานนท์นี่ยังทำได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับช่วงยกที่2นี้ บวกกันครับ ลงตัดลำตัวครับ นี่ครับประสบการณ์กว่าสูงกว่าครับจังหวะกรรมการยังไม่เบรกนี่ยังต่อยได้อยู่นะครับ
แล้วต่อยในจุดสำคัญด้วยครับ กดไปที่ลำตัวครับมาทำเอาทางด้านของอภิสิทธิ์นี่ต้องถอยออกมาครับเมื่อสักครู่
<chuckles> ครับพยายามชิงจังหวะหมัดออกหมัดยาวๆกันครับ โอ้โหขวานี่ไม่โดนเท่าไหร่ครับนะครับเน้นลำตัว อานนท์พยายามจะเน้นนะครับช่วงปลายยก
โดนลำตัวเดินดูเหมือนจะช้าลงไปครับอภิสิทธิ์ แต่ก็พยายามจะ ยัดหมัดลำตัวขึ้นเหมือนกันครับแม่
เต็มๆครับลูกนี้แต่ยังทนไหวครับอภิสิทธิ์ เอาละครับหมดยกครับพักสักครู่ครับ
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
ครับมาชมกันต่อครับยกที่3ครับการชกอุ่นเครื่องอานนท์อยู่ปรางในมุมแดงเจอกับอภิสิทธิ์บุญตั้งครับน้ำเงิน ในพิกัด 61 กิโลกรัมครับมา ถึงยก3นี่ใหม่ก็ดูแล้วเกมการชกก็น่าจะดุเดือดกว่าเดิมนะครับเพราะช่วงยกที่แล้วนี่อานนท์พยายามจะเร่งเกมแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะว่าอภิสิทธิ์นี่มีโต้ตลอดเหมือนกัน
ครับจังหวะที่อานนท์ต่อยลำตัวครับอภิสิทธิ์นี่มีอาการให้เห็นเชื่อว่าแฟนมวยที่ชมทาง Workpoint ทีวีกดหมายเลข 23 ก็เห็นเหมือนกันครับต้องดูว่าอานนท์จะเจาะจุดอ่อนตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับในยกนี้
บวกขวาลูกนี้สวยครับ กระแทกแยบไปครับแม่แต่จังหวะสวนของอภิสิทธิ์นี่ถือว่าทำได้ดีครับ ทำให้การ บุกของอานนท์นี่ทำได้ไม่ต่อเนื่อง แยบซ้ายยาวๆครับ
พอมาถึงตรงนี้ครับ เข้าสู่ยกที่3นี่ความเป็นอาชีพของอานนท์แหละครับ ประสบการณ์นี่ดูคมชัดเจนครับ
เริ่มเห็น
เนี่ยครับลูกปะทะลูกหนักลูกแรงทีต่อทีครับพี่ป๋อง
เริ่มเห็นถึงความโอ้ยบวกขวาลูกนี้ครับยังทนไหวครับอภิสิทธิ์ครับลำโอ้ยอีกทีหนึ่ง
เอาโดนอีกแล้วครับแม่หน้าสั่นไปเลย
โอ้โหถือว่าท่าตลอดใช้ได้นะครับอภิสิทธิ์โดนหนักๆ 3-4 หมัดเลยนะครับ
หัวใจดีครับ โดนแบบนี้นี่พิสูจน์แล้วครับหัวใจ ไม่ยอมครับยังกัดฟันหาจังหวะแล้วครับเอาคืนบ้าง
ถือว่าใช้ได้ครับอภิสิทธิ์ รูปเกมนี้แทบจะสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้ด้วยหัวใจนะครับอภิสิทธิ์ หรือว่าความเป็นมวยความประสบการณ์อะไรต่างๆนี่อานนท์ดูเหนือกว่าขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับบวกขวาอีกทีหนึ่ง
โดนเยอะครับอภิสิทธิ์ยกนี้โอ้ยเอาอีกแล้วครับเอาตัวแข็งไปแล้วครับช็อตไปหรือเปล่าอัดลำตัวครับอีกยังไงครับมือไม้อ่อนไปแล้วแต่ว่ายังกัดฟันสู้อยู่
ฮุกซ้าย
แม่หัวใจดีแต่ว่าถ้าโดนเยอะๆแบบนี้นี่หัวใจก็สู้ไม่ไหวแล้วครับแต่ว่าพยายามจะโต้อยู่ครับพี่ป๋องนาทีสุดท้ายยกนี้
เริ่มซึมเลยครับอ้าวครับ
ยังโต้
อานนท์จะเร่งปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ ลำตัว ฮุกซ้ายครับ โอ้โหโดนเยอะครับยกนี้
เวลายังมี โอ้โหอภิสิทธิ์นี่ไม่ยอมครับ แกไม่ยอมจริงๆครับโดนหนักๆแรงๆยังพยายามกัดฟันหาจังหวะโต้เอาคืนครับเอาโยกเข้าไปครับอานนท์ซ้ายขึ้นบน ขวามาอีกทีครับอภิสิทธิ์พยายามจะอัปเปอร์คัตสู้พยายามจะยับติดเบรกเอาไว้ครับแต่ว่ายังเบรกอานนท์ไม่อยู่ครับพี่ป๋อง
โอ้โหถือว่าย้ำใหญ่เลยนะครับอานนท์ครับแต่ว่ายังเช็คบินไม่ได้ครับเพราะว่าแม่ทางอภิสิทธิ์แกก็สู้เต็มที่ครับเอาครับมีอัปเปอร์คัตสวนขึ้นมาหมดยกซะก่อนครับพักสักครู่ครับ
Isuzu V-Cross 4x4 ลุยท้าโลก
เอาละครับมาชมภาพช้ายกที่แล้วนะครับแหมถือว่าเป็น ยกที่อานนท์อยู่ปรางนี่ไล่ถลุงทางอภิสิทธิ์อยู่เกือบจะตลอดนะครับแต่ว่านักชกดาวรุ่งวัย 19 ปีไม่ยอมง่ายๆครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดใช้ได้เลยทีเดียวครับมาครับยก 4 ครับอานนท์อยู่ปรางมุมแดงกับอภิสิทธิ์ครับน้ำเงิน ในกางเกงสีเทานะครับ
ยกนี้ชกแบบตีหัวเข้าบ้านครับอภิสิทธิ์ พยายามใช้ความเร็วใช้ step footwork แต่ว่าดูครับอานนท์เบียดติดหายใจรดต้นคอแล้วต่อยหมัดชุดแบบนี้ครับแม่ อาการยังไงครับศีรษะชนกัน
ศีรษะชนกัน เอาครับจะเร่งเกมเลยหรือเปล่าครับอานนท์ครับยกที่แล้วนี่ถลุงไปชุดใหญ่ครับแต่ว่าก็ยังเอานักมวยรุ่นน้องไม่ลงนะครับ
ถือว่าสู้ดีครับแบบนี้นี่มีแววแล้วครับ นักมวยสิ่งสำคัญที่สุดคือหัวใจครับ
ครับ
อภิสิทธิ์นี่หัวใจผ่านแล้วครับที่เหลือก็ประสบการณ์ครับวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะแพ้ชนะเชื่อเหลือเกินว่าโปรโมเตอร์เอียงทวีสิน เหล่าสุนวัฒน์ที่นั่งดูอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ จุดแข็งของนักชกรายนี้แหละครับหัวจิตหัวใจครับพี่ป๋อง
ครับผมก็ถือว่าเป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่น่าจับตาโอ้โหนี่ครับโดนฮุกซ้ายสั้นๆครับหน้าสะบัดแต่ว่าก็ยังเฉยครับ
คือประเภทดื้อครับ
อืม ครับ
มวยประเภทนี้ประเภทดื้อไม่ยอมครับพอโดนแล้วจะเอาคืนครับ
ครับอยู่ที่ว่าอานนท์จะแหมจะจัดการอย่างไรครับกับนักมวยรุ่นน้องครับโอ้โหครับ จังหวะแท็กติกดีด้วยครับพอเสียเปรียบก็หนีบหมัดไว้ก่อน
พยายามจะต่อยล่างครับให้หน้าเปิดกับทางด้านของอานนท์แต่ว่าอภิสิทธิ์นี้ยังมีความเร็วแหละครับจุดเด่นของการที่มาจากสมัครเล่นครับทำให้การป้องกันตัวครับ step footwork นี่ยังเร็วอยู่ครับ
ครับเดินไล่เข้ามุมครับหาช่องโอ้โหบวกขวาครับ แม้แต่ทางอภิสิทธิ์เองก็โต้ตลอดครับไม่มียอมง่ายๆครับตัดลำตัวโอ้ยโดนฮุกซ้ายครับ เต็มๆครับโอ้โห
เอา ยังอยู่ได้เอา
<chuckles>
แค่ทำหน้าเหยเกแค่มึนแค่เมาแต่ว่ายังไม่น็อกครับอภิสิทธิ์
เอาละครับแหมอานนท์ต่อยไปต่อยจนเมื่อยเลยครับตอนนี้
อย่าท้อนะ
<chuckles>
ต่อยจนท้อไม่ได้ครับเพราะว่าอภิสิทธิ์นี่ยังมีลูกอันตรายอยู่ครับตอนนี้นี่พยายามเกร็งแขนครับปิดลำตัว
ครับ
เกร็งแขนปิดลำตัวอานนท์ต่อยบนเลยครับ
เอายังไงดีครับอานนท์ครับเจอกับเด็กเถียงแบบนี้ครับ <chuckles> ยิ้มเลยครับว่าแหม มันอึดจริงๆ
ดื้อ ดื้อครับดื้อเขาเรียกว่าเด็กดื้อครับเอาฮุกซ้ายฮุกขวามาสิ แม่อย่าถือว่าเป็นพี่นะเอาสิพี่ต่อยผมข้างเดียวไม่ได้หรอกผมมีเอาคืน
เอาละครับ อานนท์ครับอ้าว
เอาโดนบวกอุ้ยโดนเหมือนกันนะอานนท์
โอ้โหโดนชุดนี้
โอ้โห
ยังไงครับ
เอา
แหม
ดู ชุดนี้ลำตัวอัดเข้าไปอภิสิทธิ์จะแก้ยังไงครับล็อกก็ไม่อยู่
โอ้
กันก็ไม่ไหวเอาต่อยคืนเลยดีกว่าแบบนี้
ก็กรรมการแยกมาต่อยใหม่ครับอ้าว เริ่มกันต่อครับ อัปเปอร์คัตขึ้นมาครับแต่ยังไม่เข้าเป้าครับติดบล็อก อานนท์พยายามจะเวฟหาช่องครับ สวยซ้ายโดน
เอา สองหมัดเข้าเต็มๆ
แต่ยังไม่ลงครับอภิสิทธิ์ ขวาครับเอาละครับหมดยกครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย CL อะไหล่ยนต์
ครับมาดูภาพช้ายกที่แล้วครับแหมอานนท์นี่ก็ไล่ต่อยจนทางอภิสิทธิ์นี่โอนเอ็นไป แต่ว่าก็ยังไม่ลงครับเพราะนักชกรายนี้นี่ถือว่า ใจสู้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
เหนียวแน่นมากๆครับเอาละครับ กรรมการอาคมครับ ส่งสัญญาณครับ แจ้งกรรมการรักษาเวลากรรมการออมสินว่าคู่นี้กำหนด6ยกครับยกต่อไปนี้เป็นยกที่5ครับ
ครับผม เอาละครับมาชมกันต่อครับยกที่5ครับทางอานนท์ครับ2ยกที่ผ่านมานี่ไล่ยำชุดใหญ่เลยนะครับแต่ว่าก็ยัง เช็คบินไม่ได้ครับอภิสิทธิ์บุญตั้งนี่ถือว่าสู้เต็มที่เลยทีเดียวครับ
แล้วปล่อยตัวมาต้นยกนี้เปิดเกมก่อนตลอดด้วยครับ
ครับ
น่าถือว่าเป็นเด็กดื้อที่น่าเอามาสร้างจริงๆครับเห็นฟอร์มตรงนี้พี่ป๋อง
ไม่กลัวด้วยนะครับ โดนเท่าไหร่ก็ยังเฉยครับ
เชื่อว่าโปรเอียงเห็นแน่นอนแล้วครับฟอร์มของเด็กดื้อวันนี้
ครับพยายามจะเปิดเกมรุกด้วยหมัดแยบครับทางอานนท์
แต่ก็
แต่ว่ามีขวายาวๆมาครับอภิสิทธิ์
ใช่ว่าอานนท์จะชกไม่ดีนะครับวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มเลยนะครับจังหวะเดินรุกไล่จังหวะ
ครับ
ออกอาวุธออกหมัดโจมตีและจังหวะป้องกันถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับอานนท์แม้ว่าจะหายหน้าหายตาไป
ครับผมคือคลาสมวยสูงกว่าครับแต่ว่าจังหวะยังเช็คบินยังทำไม่ได้ครับเพราะว่าอภิสิทธิ์แกทนแล้วก็สู้เต็มสู้แบบสุดตัวครับ ครับมีโต้ตลอดเหมือนกันครับไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองโดนต่อยอยู่ข้างเดียวครับอภิสิทธิ์
เป็นไงว่าอานนท์เองก็อาจจะประเมินอภิสิทธิ์มาต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับ
ใช่ครับ
มาได้ดีเกินคาดครับดูครับถ้าเป็นนักมวยคนอื่นนี่โดนหนักๆแบบนี้นี่น่าจะอยู่ไม่ไหวแล้วครับแต่ว่าอภิสิทธิ์บอกว่าสบายๆครับพี่ <laughs> มาได้อีกครับ
ต่อยมาเลยครับพี่เอาครับ อานนท์พยายามจะเร่งเกมขึ้นครับแต่ว่ายัง หาจังหวะจะไม่ได้นะครับ ครับแหมยกนี้ถือว่าต่อยได้ดีนะครับอภิสิทธิ์
เนี่ย
ออกซ้ายออกขวาได้ดีครับ อัปเปอร์คัตสวนมาด้วย
โอ้โหโดนหน้าสั่น <laughs> มาโดนดูครับ
ไม่เป็นไรครับเฉยครับ
แค่โดนแค่สั่นครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ คือการออกหมัดของเขาเนี่ยพลังหมัดของเขาที่ทำให้เขาหยุดอานนท์ไม่ได้คือการต่อยหมัดในรูปแบบมวยสมัครเล่นของเขาเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับคือ
มีแต่ความแม่นยำมีความเร็วแต่ว่าน้ำหนักไม่มี
ยังต่อยไม่คมนะครับ ก็ต้องไปสร้างเสริมประสบการณ์อีกพักใหญ่เลยครับอภิสิทธิ์แต่ว่าถือว่ามีแววใช้ได้เลยทีเดียว
ขนาดน้ำหนักหมัดไม่ดีต่อยในแบบสมัครเล่นทำให้รุ่นพี่อย่างอานนท์เนี่ยกดดันพอสมควรเลยครับเกมนี้
ใช่ครับมันเนี่ยโอ้โห
เนี่ยหมูมาเป็นชุดเลย
เอาละครับมั่นใจขึ้นนะครับอภิสิทธิ์ยกนี้
มั่นใจว่าโดนแล้วอยู่ได้แล้วครับ
ครับ
โดนมาขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรจะเสียครับเอา อภิสิทธิ์
โอ้ยโดนบวก
โอ้ยโอ้โห ทั้งล่างทั้งบนอยู่ได้ยังไงครับอภิสิทธิ์นี่โดนอีกแล้วเอ้าโดนอีก
ครับ โอ้ย
เอายังดูครับพอโดนแล้วจะเอาคืนครับไม่ยอมจริงอ่ะ
อ้าว บ วกด้วยนะครับไม่กลัวเลยครับตอนนี้
โอ้โห นี่ครับชื่นชมครับเด็กคนนี้นี่จำชื่อไว้เลยครับอภิสิทธิ์นี่ผมมองว่าถ้ายังอยู่บนเส้นทางอนาคตไปไกลครับกับหัวใจแบบนี้ เอาละครับช่วงปลายยกครับพยายามจะเดินลุยเข้าไปครับขอบคุณยาบำรุงร่างกายตาพญานาคครับจากบริษัทขายยาเป็นภาคจำกัดครับขอบคุณ Isuzu V-Cross 4x4 Master All Off Road ลุยท้าโลกครับ CL อะไหล่ยนต์ครับบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดห้างขายยาตราสือไปตัวโดยคุณเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์ครับแหลมทองการแพทย์แอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารตรวจปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นแอนตาซินครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด Spaceplus Bangkok RCA ครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัด Galaxy Boxing Promotion และ TL Boxing Promotion ครับ ช่วง นี้เป็นช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดนะครับศึก The Fighter World Boxing ครับสำหรับท่านผู้ชมครับสามารถรับชมกันต่อได้ครับทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับแฟนเพจ Facebook The Fighter Thailand ครับหรือว่า YouTube Channel TL Boxing Promotion ครับวันนี้ครับทีมผู้จัด TL Galaxy TL and Galaxy Promotion ครับต้องขอลาไปก่อนครับผมผู้บรรยายทิพย์ตุกุลมวยและพี่ป๋องสุรเดชอภัยวงศ์ต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋องโทษที ติดขัดโทษทีพี่
การถ่ายทอดสดทางทีวีพวก23นี่จบไปแล้วครับแต่ว่า
ครับผม
แฟนๆที่ดูอยู่ทางบ้านครับมาลุ้นต่อกับพวกเราสองคนได้ครับยกสุดท้ายครับ3นาทีที่เหลือ3นาทีที่มีคุณค่าของทั้งสองมุมครับ
โอ้ยวันนี้ ชื่นชมอภิสิทธิ์ครับวันนี้ ให้เขายืนจนครบเนี่ยยอดเยี่ยม
ดูครับ อานนท์เองก็มั่นใจในผลงานแหละครับไม่แลกไม่ปะทะโชว์สเต็ปโชว์ ศักยภาพด้วยการ วนหนีไปรอบๆหนีไปเรื่อยๆเลยครับ
ก็รออีกสักแป๊บหนึ่งครับผม
ดูครับโอ้ เกมจบแบบ ครบ6ยกครับก็ต้องชื่นชมอานนท์เองครับแม้ว่าร่างกายอายุมวยเนี่ย24 ปีแล้วครับ แต่ว่า พยายามจะรักษาร่างกายครับก็ถือเป็นอีกนักมวยตัวอย่างครับทางด้านอานนท์ครับ พยายาม จะปิดเกมครับ
ก็ต้อง ยอดเยี่ยมครับอภิสิทธิ์ ไม่รู้จะพูดยังไงดี อานนท์ต้องเอาให้ลงครับถ้าจะ ต้องฮึดหน่อยอานนท์ครับช่วงท้ายแผ่วไปครับ น้ำหนักหมัด กลายเป็นชกเอาแต้มแล้วตอนนี้อานนท์
โอ้ย นี่ครับ ชกแบบสบายๆครับโอ้ยดูครับโดนแต่ละที่แต่ละดอกของทางด้าน อานนท์ครับทางด้าน อภิสิทธิ์ยังยืนอยู่ได้ครับ
อภิสิทธิ์ก็ยังเอาอยู่ครับ โดนไปเยอะ แต่ก็ยังไม่เอาไม่ลง เอาละครับเราสู่ช่วงท้ายยกอ่ะ
ยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โอกาสใครจะไปเชื่อครับว่าครบกำหนด
ครบ 6 ยก
6 ยกจนได้ครับ แฟน
ก็เป็นภาพช้าทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นตลอด6 ยกอภิสิทธิ์ อยู่จนจบนะ สุดยอด
นี่ครับ1-2ครับพยายามจะฮุกซ้ายครับแต่ว่าโดนไปเยอะครับต้องบอกเลยครับว่าทางด้านอภิสิทธิ์โดนไปเยอะแต่ว่า ความเป็นนักสู้ครับเอาไม่ลงครับ
ปิดท้ายเรียบร้อยครับ The Fighter World Boxing เดือนนี้นะครับ คู่ปิดท้ายระหว่าง อานนท์อยู่ปรางและอภิสิทธิ์บุญตั้งครับ และผลตัดสินมาแล้วเรียบร้อยและผู้ชนะคือ อานนท์อยู่ปรางมุมแดง คะแนนเป็นเอกฉันท์ทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ 60 ต่อ 54 นั่นเองนะครับ และนี่คือความมันของ The Fighter World Boxing ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เจอกันใหม่นะครับ 5 สิงหาคมนี้กับ The Fighter Next Generation วันนี้ผมเอ็มธเนศและทีมงานต้องลาไปก่อน วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ